กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาอนุมัติการขายเครื่องบิน C สิบเจ็ด Globemaster ไอ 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 ของกองทัพอากาศอังกฤษให้แก่สหราชอาณาจักร โดยมีมูลค่าประมาณ แปดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ สำนักงานความร่วมมือด้านความมั่นคงกลาโหม ดี เอส ซี เอ ได้ยืนยันการรับรองดังกล่าวต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม คำขอดังกล่าวประกอบด้วยการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์ของผู้รับเหมา ส่วนประกอบเครื่องยนต์อะไหล่การดัดแปลงหมายเลขประจำตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์ วัสดุสิ้นเปลืองบริการซ่อมแซมและส่งคืนซอฟต์แวร์เอกสารทางเทคนิคและความช่วยเหลือด้านวิศวกรรมและโลจิสติกส์จากทั้งรัฐบาลสหรัฐอเมริกาและผู้รับเหมา ปัจจุบันกองทัพอากาศอังกฤษมีเครื่องบิน C สิบเจ็ด จำนวน แปด ลำ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนภารกิจขนส่งทางอากาศเชิงยุทธศาสตร์ของสหราชอาณาจักร โดยสนับสนุนการเคลื่อนพลทั่วโลกและปฏิบัติการด้านมนุษยธรรมอย่างสม่ำเสมอ